สาวละหันทรายคือจังเป็นไห้ตัวเก่งทนอ หลอกหนุ่มละหันทรายให้รอ นัดเที่ยวงานบุญลอยกระทง
เฮ้ยอัน
ฮะ
ตัวเฮ็ดหยังวะ
เฮ้าซ้อมร้องเพลง
ร้องเพลงหยัง
จะไปประกวดร้องเพลงวันลอยกระทง
อยู่ไสอะ
อยู่วัดป่าละหันทราย
มื้อใด
เอ๊ะเขาบอกว่าเขามีประกวดตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 31 ตุลาคมนี่ วันถาม11 นี่ลอยกระทง
เออ
ไปบ่
ไปแล้วเนาะ
เฮ้ยไปเอาซ้อมนี่
ฮะจอดแล้วบ่
ซ้อมในโอ่งนี่ซ้อมโอ่งเอา
วอนหลวงปู่สุขจงช่วยดลปกปักรักษา
จงช่วยปกปักรักษา ให้
ให้ร
รัักของข้า
ก องค์การบริหารส่วนตำบลละหานทราย ร่วมกับวัดป่าละหานทราย และสภาวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนตำบลละหานทราย รับสมัครนักร้องเพื่อเข้าประกวดในงานลอยกระทงณวัดป่าละหานทราย ในวันที่ 28 ถึง 31 ตุลาคมนี้ ชิงเงินรางวัลและถ้วยร่วมกว่า 30,000 บาท และรางวัลขวัญใจมหาชน โดยแยกเป็น 3 ประเภทดังนี้
คืนนี้หนุ่มสาวเห็นเดือนสกาวน่าชมทวี
ประเภทที่ 1 รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รวมชายหญิง ประเภทที่ 2 รุ่นอายุ 15 ถึง 35 ปีชาย ประเภทที่ 3 รุ่นอายุ 15 ถึง 35 ปีหญิง ประเภทที่ 4 รุ่นอายุ 35 ปีขึ้นไป รวมชายหญิง โดยในรอบแรกถึงรอบรองชนะเลิศ ประกวดในวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคม
พระจันทร์ลอยเด่น
รอบชิงชนะเลิศ วันที่ 31 ตุลาคม
เราร่วมศรัทธา
สมัครด้วยตนเองได้ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลละหานทราย ในวันและเวลาราชการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 044 119 770 และ 065 096 0456 อาจารย์ราเชน สิงห์บนัส อันหนึ่ง ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศ จะได้บันทึกเสียงในเพลงประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยววัดป่าละหานทราย
รำรำไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์